วันนี้มาชมมวยไทยคาดเชือก 2 คู่มันๆกันเลย เป็นนักชกที่อยู่ในสังกัดมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่านะครับ คู่แรกชกกันในน้ำหนักพิกัด 77 กิโลกรัม ระหว่างมุมขาวที่เห็นอยู่นี้ก็คือเมดัสไมเดลี่ อายุ 29 ปี สูง 185 เซนติเมตร จากประเทศอิหร่านนะครับ กับคู่ชกของเขามุมดำก็คือไลออนมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่า อายุ 26 ปี สูง 175 เซนติเมตร จากประเทศไทยนะครับ วันนี้ไทยกับอิหร่านเจอกันนะครับ เมดัสนี่ชกมา 37 ครั้ง ชนะ 27 แพ้ 10 ไม่มีเสมอนะครับ ส่วนไลออนนี้ชกมา 127 ครั้ง ชนะ 86 แพ้ 36 เสมอ 5 นะครับ ก็วันนี้มาดูว่าไทยกับอิหร่าน ใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือนะครับ เราฟังกติกาจากกรรมการก่อนนะครับ ไลออนมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่านะครับ จากจังหวัดพะเยานะครับ ลุยกันเลย โอ้ขออภัยนะครับ จากจังหวัดอุบลนะครับ ไลออนจากอุบล อ้าวแลกเตะกันอยู่ ไลออนเดินเข้าไปไลออนเจาะยางไป อ้าวเจาะคืนเหมือนกันครับเมดัส ยังเจาะยางกันไปแลกเตะกันอยู่อ้าวเตะมาเหมือนกันเมดัสเล่นสูงบ้างนะครับ แล้วก็เจาะยางไปอ้าวแลกเจาะยางกันแลกเตะกันอยู่โอ้หมัดหนึ่งสองเข้าไปเลยไลออน จากอุบลราชธานีนะครับ เจาะยางไปครั้งหนึ่งอ้าวเจาะคืนเหมือนกันเมดัสยังปักหลักสู้กันอยู่เอาและไลออนขยับไปเมดัสมันสองมาเอาไลออนคืนเหมือนกันยังหมัดยังเบือดไปเบือดมาอยู่เอายับมาเมดัสเจาะยางมาอีกครั้งหนึ่งไลออนค่อยๆขยับเข้าไปไปเข้าไปทีละนิดทีละนิดอยู่ไลออนเจาะยางหมัดของไลออนนี่เล็งปลายคางอยู่ตอนนี้ จะโดนหรือไม่โดนเอาซอกมาและเมดัสยับมาอีกครั้งหนึ่งเตะมาเมดัสไลออนจับขาได้มันสองเข้าหน้าโอ้เสียหลักลงไปไม่มีอะไรนะครับไลออนยับไปต่างคนต่างยับอยู่เมดัสจะยางมาเล่นฐานล่างกันอยู่จะยางมาอีกครั้งนึงเล่นพับนอกพับในอยู่นะครับเมดัสไลออนเล็งอยู่เล็งหมัดใส่หน้าอยู่เล็งไปคางอยู่ยังหาไม่โอ้เพราะว่านิ้วจิ้มตานะครับนี่ระวังหน่อยแล้วเมดัสมันสองมาโอ้ยังเฉียดไปอยู่ชิมมันสองมาครั้งมันสองมาโอ้เมดัสนี่หมัดเร็วเหมือนกันครับ แต่ยังไม่เข้าเป้า สายตายังดีอยู่ไลออนแล้วก็หมัดขึ้นเหมือนกันโอ้ต่างคนต่างเฉียดไปเฉียดมาอยู่เล็งไปคางยังไม่เจอกันนั้นไลออนเล็งอยู่เมดัสก็เล็งอยู่ใครจะแม่นกว่ากัน โอ้มันทุบไปไลออนเมดัสเตะมาไลออนจับขาได้หมัดสวนเลย เมดัสมัดมา จะเตะพับในมา หมัดทั้งสองมาไลออน เมดัสก็หมัดฮุบแต่วืดมาวืดอยู่วืดอยู่ยังเล็งปลายคางยังไม่เจอ ไลออนขยับเข้ามาเอาหมดยกที่หนึ่งนะครับ มาว่าตอนยกที่สองกันเลย ไลออนยับยับเมดัสขยับมากันเอาต่างคนต่างหมัดหมัดทั้งสองแลกกันหมัดสองสวนกันเลยเอาแลกหมัดกันเลย เริ่มดูเดือดกันแล้วนะครับเอาเมดัสหมัดสองขึ้นไป ยังหาปลายคางยังไม่เจอกันนะครับ แล้วก็จะย่างเมดัสก็เจาะย่างมาเหมือนกันเตะพับนอกพับในกันอยู่เมดอนหมัดโอ้หมัดเข้าหน้าเต็มๆเลยล้มลงไปเลย เมดัสมึนอยู่ยังมึนอยู่นะครับ โอ้พลาดแป๊บเดียวนะครับโดนหมัดเข้าเต็มๆเลย ลุกขึ้นได้อยู่ยังลุกได้อยู่ แต่ยังมึนอยู่ยังมึนอยู่อ้าวไลออนขยับเข้าไป เมดัสเตะมา มีก็เริ่มจะฟื้นมาแล้วนะเมดัส ไลออนก็เล็งไปคางอยู่เล็งไปคางอยู่ ไลออนหมัดฮุบวืดไปหมัดวืดไป เมดัสก็วนลงไป วนออกซ้ายขวาไปเมดัส ยังไม่ฟื้นดีเอามัดจับเข้าไปโอ้แล้วก็หมัดวืดไปหมัดวืดไปอยู่ยังหาปลายคางไม่เจอ แล้วเมดัสก็หมัดสวนมาเลย เตะมา แล้วอ่อนขยับเข้าไปแล้วขยับเมดัสหมัดวืดมาเอาฟันศอกกันเลยโอ้ฟันศอกครั้งหนึ่งแทงเข้าไปเมดัส เริ่มจะมีอาการฟื้นมาบ้างแล้วนะครับเอาหมัดทุ่มไปแล้วอ่อน เมดัสก็เตะพับใน เมดัสหมัดทุ่มมาเอาแล้วหมัดสองเข้าไปเอากอดคอกันอยู่ล็อกไว้อยู่เอาลุยไม้ แล้วขยับเข้าไปเมดัสก็วนลงไป เมดัสจะยางว่าเตะพับในมาเลย แล้วมันสองเข้าไปโอ้ไลออนหมัดนี้แม่นแล้วครับเล็งมานานเข้าเป้าเต็มๆเลยหงาย ท้องปังงางนะครับโอ้กรรมการยุติการชกไปเลยนะครับมึนอยู่ ยังมึนยังตาลอยอยู่นะครับการยุติการชกไปของแพทย์สนามมาดูเลยนะครับ แพทย์สนามก็มาดูก่อนว่าอาการดีไหมเป็นยังไงนะครับ อ๋อก็ขอโทษขออภัยกันนะครับ ต่อยกันจบเกมก็จบเป็นพี่รุ่นครั้งนะโอ้หมัดแรกนี่เข้า เต็มหน้าเต็มหงายท้องปางงางไปเลยนะครับเต็มหน้าเลย สุดไปเลยหงายท้องปางงางไปเลยเมดัส นี่เมดัสศอกถากไปนะครับแลกศอกกัน หมัดนี้เข้าหน้าเต็มๆโอ้ล้มที่นับครั้งที่สองนี่ไม่ฟื้นเลยนะครับเมดัสโดนเต็มหน้าเลย ดูนะครับ หมัดเข้าเต็มหน้าโอ้ มาเบ้าแถวเบ้าตาเลยนะครับ ล้มหงายท้องปางงางไป กรรมการก็ มาชูมือให้ ไลออนมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นฝ่ายชนะน็อกไปในยกที่2นะครับ ก็ยินดีกับ ไลออนนะครับ ก็มีการมอบของที่ระลึกให้นะครับ ดีใจกับผู้ชนะนะครับ ก็มาว่าต่อกันคู่ที่2กันเลยนะครับ วันนี้มาชมศึกมวยไทยคาดเชือกในรุ่นน้ำหนัก 70 กิโลกรัม รางมุมดำที่เห็นอยู่นี้ก็คือน้องโอมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าอายุ 24 ปีสูง 174 เซนติเมตร มาจากประเทศไทยนะครับ กับคู่ต่อกรของเขามุมขาวก็คือโมฮัมเหม็ดลาเมซานี อายุ 25 ปีสูง 168 เซนติเมตรจากอิหร่านนะครับวันนี้ไทยกับอิหร่านมาเจอกันนะครับ น้องโอนี่ชกมา 251 ครั้งชนะ 200 แพ้ 41 แล้วก็เสมอ 10 นะครับ ส่วนโมฮัมเหม็ดนี้ชกมา 26 ครั้งชนะ 20 แพ้ 6 ไม่มีเสมอนะครับ ก่อนลำมวยกันก่อนนะครับ วันนี้ ไทยกับอิหร่านนะครับน้องโอนี่มาจากจังหวัดพะเยาประเทศไทยนะครับ กรรมการตรวจความพร้อมกันนะครับเสร็จแล้วก็มาลุยยกที่หนึ่งกันเลยเตะไปเลยน้องโอ โมฮัมเหม็ดก็ยับมาอยู่ น้องโอเตะไปครั้งหนึ่งน้องโอเตะครั้งหนึ่งโอ้โมฮัมเหม็ดหมัดสวนมากอดคอล็อกไว้กรรมการแยกมารวบเอวไว้แทงเข่าได้ก็แยกมา เดินกันไหมเอาน้องโอเตะ เตะอีกครั้งหนึ่งโอ้เตะหนักเลยนะน้องโอ โมฮัมเหม็ดก็พยายามจะยับไว้อยู่เตะจะย่างมา น้องโอหมัดทุบไปหมัดทุบไปเตะไว้โอ้ หนักๆทั้งนั้นเลยอ้าวยืนระยะได้ขนาดไหนโมฮัมเหม็ดลาเมซานี ยับมาอยู่ยับมาน้องโอเตะอีกครั้งหนึ่งเตะอีกครั้งหนึ่งโอ้โหเข้าเต็มๆเลยจับขาได้อ้าวเดิน2 ก้าวกรรมการเตือนนะครับเกี่ยวขาเดิน2 ก้าว น้องโอขยับเข้าไปไหม โมฮัมเหม็ดจับไว้น้องโอเตะไว้เตะไว้โอ้เตะทีๆเลยข้างแดงไปหมดแล้วนะ สีข้างแดงไปหมดแล้วตอนนี้ น้องโอมันทุบไป โมฮัมเหม็ดก็วนไปโมฮัมเหม็ดจะย่างมา น้องโอจะเข้าไปอ้าวล็อกไว้กรรมการแยกออกมา ลุยกันไหม น้องโอเดินเข้าไป ยึกยักยึกยักอยู่ทำท่าจะเตะล็อกเอาเตะไปมัดไปเตะวืดไปน้องโอโมฮัมเหม็ดเข้ามาน้องโอโอ้โมฮัมเหม็ดก็เตะวืดเหมือนกัน เอามัดแรกกันเลยมัดแรกกันเลย มัดหนึ่งสองเข้าไปเหมือนกันโมฮัมเหม็ดเอาล็อกเอวไว้กรรมการก็แยกมา หวานกลางเวที โมฮัมเหม็ดก็พยายามจะวนออกแล้วก็สวนกลับอยู่น้องโอขยับเข้ามามัดทุกเข้ามาโอ้โมฮัมเหม็ดหมัดหนึ่งสองสวนเอาแลกหมัดสามหมัดแลกกันเลย แทงเขาไปน้องโอแล้วเขาอีกครั้งแทง อ๋อแทงเขาอีกครั้งหนึ่งน้องโอกรรมการแยกมา เชือกหลุดแล้วเชือกหลุดกรรมการถอดออกให้ก่อนอ้าวลุยไหม น้องโอมาทุบไปมาทุบไป แทงเขาเยอะเข้าไปอ้าวโมฮัมเหม็ดล็อกเอวไว้กรรมการแยกมาโอ้จะยากเลยจะยากเลย ลุยกันไหม น้องโอนี่ยังไม่มีอาการอะไรนะครับโมฮัมเหม็ดข้างแดงไปหมดแล้วน้องโอมัดโมฮัมเหม็ดก็มัดสวนมาอยู่เหมือนกัน เจ้าเข้าไป เตะแต่ละครั้งเนี่ยหนักๆเตะไว้ครั้งน้องโอโมฮัมเหม็ดก็เตะขึ้นมาขึ้นมาจับขาได้จับขาได้น้องโอจับขาได้หมัดแรกกันอยู่น้องโอเตะซ้ำเลยโอ้เข้าเต็มๆเลย น้องโอจับเข้ามาจับเข้ามา หมัดจับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งหมัดฮุกเข้าไปแทงเขาเข้าไปโอ้ เราเรียกไว้ของการแย่งมาเอาหมดยกที่หนึ่งนะครับ ว่าต่อยกที่สองเลย โอ้ก็จะเข้าไปครั้งหนึ่ง น้องโอเตะไปโมเมก็เตะมากันโอ้เตะโดนกระจับนะครับแลกเตะกันโดนกระจับไม่มีอะไร โมเมนจับไว้จับไว้อยู่ น้องโอเตะไว้โอ้โหเตะแต่ละครั้งนี่สะเทือนไปถึงข้างในเลยนะครับข้างแดงไปหมดแล้ว โมเมนจับไว้จับไว้น้องโอก็เตะอีกครั้งหนึ่ง มาทุบไป โมเมนต์บันสองมาอยู่แต่ยังไม่เข้าเป้ามาทุบมาอีกครั้งหนึ่ง น้องมัดไว้แทงเอาไป ล็อกไว้กรรมการแยกมา โอ้มวยหลานเนี่ยเขาป้องกันเขาได้ดีอยู่เหมือนกันนะครับแต่ยังแก้ลูกเตะไม่ได้ แทงเอาไปน้องโอโมเมนต์ หมัดแรกกันอยู่เอ้าล็อกเอวไว้กรรมการแยกมารวบไว้แยกออกมา น้องโอขยับไป แทงเขายักเข้าไป โมเมนต์มันสองส่วนมาเอ้าแลกหมัดกันอยู่ น้องโอก็ไม่ถอย โมเมนต์ก็ไม่ถอยเท่าไหร่แล้วยังสู้อยู่ยังสุดรอสวนอยู่ หมัดกับเตะแล้วกันหมัดกับเตะแล้วกัน น้องโอแทงเขาเข้าไปโมเมนต์ล็อกเอวไว้เอาแทงเขาเข้าไปยังแทงเขาได้อยู่นะครับน้องโอเนี่ย โอมันลุกเข้าไปโอ้เหมือนมีอาการเป๋ๆแล้วโอ้แทงเขาจะแทงเขาจะเข้าไปโอ้ มีอาการปอแปะไปแล้วตั้งแต่โดนหมัดนะครับไม่ลุกเลยนะครับการยุติการชกไปเลย โอ้เป็นว่าน้องโอมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าชนะน็อกไปในยกที่สองนะครับ เด็ดขาดเลยนะครับก็ไปขอโทษขออภัยกันก่อนนะครับอาชีพเดียวกันยังลุกไม่ได้อยู่นะครับโมฮัมเหม็ดยังลุกไม่ได้ ยังฟุบอยู่นะครับ โมฮัมเหม็ดลาเมซานี่นะครับจากนั้นดูอีกครั้งเตะไปโอ้เตะแต่ละครั้งนี่ทำให้ ปอแปะไปนะครับเตะเข้าไปหมัดของโมฮัมเหม็ดยังเบือดอยู่นะครับโอ้โดนเข่าดอกนี้เข้าไปเต็มๆนะครับ โดนเขาเข้าไปเต็มๆโดนเขาและโดนเตะสะสมมานานแล้วก็ ลุกไม่ขึ้นเลยนะครับกรรมการก็มาชูมือให้น้องโอ มูลนิธิธรรมนัสพงษ์เผ่าเป็นฝ่ายชนะน็อกไปในยกที่สองนะครับ ก็ ยินดีกับผู้ชนะนะครับ